ได้แสดงศักยภาพให้สังคมประจักษ์ทำให้สังคมเกิดเจตคติเชิง
บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารและสมาชิกองค์กรคนพิการในจังหวัดสมุทรปราการซึ่งผู้ประกอบการสถานประกอบการแต่ละแห่งได้ให้ความร่วมมือ ปฏิบัติตามแห่ง ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติเพื่อเป็นการให้โอกาสกับคนพิการของเรา
และขณะนี้งานวันคนพิการ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ
ระยะเริ่มแรกนะคะมีสินค้าผ้ามัดย้อมคุกกี้จากฝีมือนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัด
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบูธรับสมัครงานนะคะของสำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรปราการค่ะแล้วก็ยังมีกิจกรรม มอบรางวัลนะคะเกี่ยวกับเด็กวันนี้นะคะใครที่พาเด็กมาด้วยเลยนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมซุ้มสอยดาวด้วยค่ะไปเลยนะคะที่สำนักงานส่งเสริมต่อบัตรคนพิการด้วยนะคะวันนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของ
แห่งความ ยิ่งใหญ่ คือ เมฆมน พายุฝน จะมัวมาสิ้นหวังทำไม
ไม่ชอบข้าวชอบน้ำ นะคะ ก็เด็กนะคะวันนี้สำนักงานอัยการจังหวัดสมุทรปราการนะคะท่านมาให้บริการแล้วนะคะไปสอบถามกันได้เลยนะคะบูธต่อไปค่ะเป็นบูธซ่อมบำรุงรถเข็นคนพิการเทคนิคจังหวัดสมุทรปราการนะคะมารอให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำอยู่นะคะมารอเก่งมากอะไร นะคะกิจกรรมที่ได้ให้ท่านได้เล่นเกมกันบ้างนะคะลอง
ไอศครีมนะคะไอศครีมสองถังนะคะจาก สมาคมคนพิการการแสดงภาพวาดแล้วก็สาธิตนะคะจาก คุณจิตรกร